ใบเตยดีเจแมนร่ำไห้พบกันในรอบ2 เดือนขึ้นศาลคดี Forex 3D ศาลนัดตรวจพยานหลักฐานคดี FOREX 3D ดีเจแมนโอบซับน้ำตาใบเตยหลังพบกันในรอบ2 เดือนริวซาร่า มาด้วย เมื่อวันที่ 10 กรกฎาคมที่ศาลอาญาถนนรัชดาภิเษกศาลนัดตรวจพยานหลักฐานในคดีที่พนักงานอัยการคดีพิเศษยื่นฟ้องนายพัฒนพลกุลชรดีเจแมนและนางสาวสุธีวรรณกุลชรหรือใบเตย อาสยามภรรยาสาวและพวกรวม 6 คนใน 3 ข้อหาร่วมกันกู้ยืมเงินที่เป็นการฉ้อโกงประชาชน ร่วมกันฉ้อโกงประชาชนและความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์นำเข้าข้อมูลอันเป็นเท็จคดีแชร์ FOREX 3D เมื่อวันที่ 9 พฤษภาคมที่ผ่านมาบรรยากาศในห้องพิจารณาคดีเมื่อเวลา 9:25 น.นายพัฒนพลและพวกถูกควบคุมตัวเข้ามาภายในห้องพิจารณาคดีโดยนายพัฒนพลดูซูผอมลงผิวดูคล้ำขึ้น สีหน้าแววตาดูมีความกังวลหลังจากนั้นสักครู่มีการเบิกตัวนางสาวสุธีวรรณเข้ามาในห้องพิจารณาคดี โดยนางสาวสุธีวรรณร้องไห้ตั้งแต่เดินเข้ามาภายในห้องพิจารณาคดีได้ตัดผมสั้นเท่าติ่งหูสู้ผอม และผิวคล้ำเมื่อเดินเข้ามาภายในห้องพิจารณาคดีก็ได้นั่งข้างๆนายพัฒนพลหรือดีเจแมนสามี โดยดีเจแมนก็โอบกอดใบเตยจากด้านหลังและลูบศีรษะเพื่อปลอบใจภรรยาก่อนที่ตัวเองก็หลั่งน้ำตาตาม หลังจากนั้นก็เช็ดน้ำตาให้ซึ่งระหว่างที่นั่งอยู่ภายในห้องพิจารณาคดีทั้งคู่มีการพูดคุยกันและจับมือกันตลอดเวลาขณะเดียวกันน้องชายของนางสาวสุธีวรรณซึ่งเดินตามเข้ามาในห้องพิจารณาคดีด้วย ได้นั่งมองพี่สาวและพี่เขยอยู่จากด้านหลังโดยมีการพูดคุยกันเป็นระยะซึ่งก็มีการให้กำลังใจกันก่อนที่บิดาของใบเตยจะเข้ามาภายในห้องพิจารณาคดี ต่อมาศาลมีคำสั่งให้ย้ายห้องพิจารณาคดีจากห้อง 809 มาเป็นห้อง 711 เพื่อพิจารณาว่าจะรวมสำนวน กับคดีของดริ้วยังฮุนไซเลขคดีอเศษ989 ส่วน 2566 หรือไม่ ซึ่งภายในห้องพิจารณาคดี 711 มีนายดริ้วยังฮุนไซที่มารอตรวจพยานหลักฐาน นอกจากนี้ยังพบนางสาวซาร่าคาซิงกินี่ภรรยาที่เดินทางมาร่วมติดตามการตรวจพยานหลักฐาน